ตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมอ่ะไม่แคร์กับสิ่งที่ไม่สำคัญก็คือการรับโทรศัพท์ แต่มันช่วยไม่ได้ผมต้องทำแบบนี้เพื่อ ทำให้ตัวเองกังวลน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะไม่รับโทรศัพท์เลย จนกว่าผมอยากจะไปติดต่อเขาหรือว่าผมรู้สึกว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องสื่อสารกัน สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับ คุณผู้ชมเคยกังวลอะไรไหมครับผม น่าจะสังเกตได้ว่าการกังวลของคนเนี่ยมันมักจะมาจาก relationship กับคนเสมอไปนะครับผม อาจจะเป็นเกี่ยวกับพ่อแม่ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ พี่น้องหรือเพื่อนๆ หรือครูหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบๆตัวในในอดีตที่ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกกังวล หรือเป็นการกดดันของสังคมโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งหมดมันก็ทำให้คนกังวล ผมก็เข้าใจว่า ความกังวลส่วนมากมันมาจากคนเนาะ ทีนี้เนี่ยแต่ละคนเขาก็มีวิธีแก้ไขวิธีดีลกับความกังวลแบบนี้ไม่เหมือนกัน ส่วนผมเนี่ยผมได้ฟังเกี่ยวกับความคิดนักจิตวิทยาคนหนึ่งที่ชื่อว่าอัลเฟรด อัดเลอร์นะครับผม คนนี้เขา เขาเป็นตัวอย่างที่ทำให้คนอ่ะดีลกับความเครียดของคนอ่ะได้ดี แล้วก็มันก็เป็นวิธีที่โด่งดังในระหว่างวงการของสตาร์ทอัพกัน ผมก็เลยอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมก็อยากถามว่า คุณเคยเครียดหรือเปล่า คุณเคยกังวลอะไรหรือเปล่า ซึ่งมั่นใจว่าถ้าผมถามร้อยคนเนี่ยร้อยคนก็ต้องตอบอยู่แล้วว่ามีความกังวลอยู่ในใจอยู่ตลอดนะครับผม มันเป็นธรรมชาติของโลกสังคมนี้นะครับ มันช่วยไม่ได้ ทุกคนก็ต้องเครียด ทุกคนก็ต้องมีความเครียด ซึ่งมันฟังดูน่าเศร้าเนาะ แต่มันเป็นเรื่องจริง อ่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้นะครับผม ความเครียดที่มักจะมาจากการกังวล กังวลเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าความกังวลมันมาจากสิ่งที่จำเป็นต้องกังวลกับไม่จำเป็นต้องกังวล มันมีทั้งสองอย่างได้นะครับ แต่แอดเลอร์มาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติมานั่งคิดดูดีๆจริงๆเนี่ย สิ่งที่ จำเป็นที่ต้องกังวลจริงๆเนี่ยมันเป็นส่วนน้อยมากๆ สิ่งที่คนกังวลเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องกังวล แล้ววิธีที่จะมามองว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องกังวลเนี่ยก็แค่สังเกตดูง่ายๆนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยควบคุมได้หรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ control ได้หรือเปล่า ถ้าเป็นสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้หรือ control ได้ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะกังวลต่อ แล้วก็พยายาม control มัน แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ control ไม่ได้ ถ้ารู้อยู่แล้วว่าจะ control ไม่ได้เนี่ย ก็คือรีบลืมให้ให้เร็วที่สุด เมื่อไหร่ที่ลืมให้เร็วที่สุดเนี่ย ลืมไปเลยก็คือไม่แคร์ ลืมให้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ ก็คือเป็นชัยชนะของคุณละ คุณก็สามารถตัดปัญหาความเครียดตรงนี้ได้ คือจะบอกกลับด้านนะครับ วิธีที่จะดีล กับความเครียดที่มาจากสิ่งที่มันไม่สำคัญ ก็คือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยมันมีทางเดียวก็คือการลืมมันไปนะครับ เพราะมันควบคุมไม่ได้ มันแก้ไม่ได้หรอก แล้วมันไม่สำคัญ มันถึงได้ไม่สำคัญเนาะ อันเนี้ยถ้าแค่รู้แค่นี้เนี่ยชีวิตก็คือจริงๆก็ง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าส่วนมากมันมาจาก สิ่งที่มันไม่สำคัญ หรือที่เรียกว่าสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ถ้ารู้แค่นี้เนี่ยชีวิตก็ง่ายเลยนะครับ อันเนี้ยคือผมสังเกตครั้งแรก ตอนที่ผมทำงานในที่เก่านะครับผมเป็น software house ทีนี้เนี่ยมันเป็นบริษัทที่ บริษัทญี่ปุ่นที่มาเปิดสาขาที่ไทย แล้วเจ้านายคนญี่ปุ่นก็จะมาอยู่ประจำอยู่ที่ไทยค่อนข้างเยอะ ทีนี้เนี่ย ในแค่ตำแหน่งผมคนเดียวเนี่ย ก็มี senior เจ้านาย เอ่ออย่าเรียกว่าเจ้านายดีกว่ามี senior อยู่รอบๆผมอ่ะสี่คนนะครับ สี่คนนี้เนี่ยมันตลกตรงที่ว่าสองคน เป็น เจ้านายที่มาจากบริษัทที่เป็นบริษัทลูกของบริษัทที่ผมอยู่ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเจ้านายที่มาจากบริษัทที่เป็นบริษัทพ่อของบริษัทที่ผมอยู่ ซึ่งความหมายก็คือจากสี่คนสามคนอ่ะไม่ได้เป็นเจ้านายที่มาจากบริษัทเดียวกับผม แต่เขาก็อยู่รอบๆผม แล้วก็เป็น senior ผมก็ต้อง รับฟังเขา เขามาพูดอะไรผมก็ต้องรับฟังเขาอยู่ตลอด ทางทางที่เจ้านายจริงๆของผมเนี่ย ที่หมายความว่า direction ที่จะ report เนี่ยมีแค่คนเดียวก็ตามเนี่ยกลายเป็นว่าในชีวิตประจำวันที่ผมมาทำงานเนี่ยผมต้องต้องเจอ senior สี่คนนี้ทั้งหมดเลย ทีนี้เนี่ยด้วยไม่รู้ตัวบางทีโปรเจกต์ที่มันควบไปถึงบริษัทสองบริษัทนี้เนี่ยมันก็จะมีบทบาทของจาก senior พวกนี้ มา comment บ้าง มาพูดบ้างมา request บ้าง ผ่านผมบ้าง หรือผ่านรอบๆผมบ้าง ทีนี้ไม่มากก็น้อย เนื่องจากว่าเขาเป็น senior ผมก็รับฟังหมด แล้วก็ผมก็กลับไปคิดหมด แล้วบางทีมันก็ทำให้ผมเครียด เพราะว่างานมันก็ยากขึ้น โจทย์มันก็เยอะขึ้น มี condition เยอะขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะยากขึ้นเนาะ แต่จริงๆ ความเครียดตรงนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นจริงๆเลย เพราะว่างานหลักของผมเนี่ยผม report ให้กับเจ้านายของผมคนเดียว ซึ่งจาก สี่ คนเนี่ยมีแค่คนเดียวเอง อีก สาม คนจริงๆ ไม่ต้องแคร์ก็ได้ อันนี้คือพูดให้มัน frankly เนาะ จริงๆก็ตามมารยาทผมก็ไม่ได้เกลียดเขาเนาะอีก สาม คน แต่จริงๆ ไม่ต้องแคร์ก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้านายผม เขาแค่เป็น senior ที่อยู่ภายใต้บริษัทเดียวกันเฉยๆ เพราะฉะนั้น ถ้าจะแคร์จริงๆเนี่ยผมแคร์แค่คนเดียวก็ได้ เจ้านายผมคนเดียว รู้ตัวแค่นี้เมื่อไหร่ บางทีผมก็ฟังแค่เจ้านายผม แล้วก็ทำตามสิ่งที่เจ้านายเขา request ซึ่งบางทีผมก็เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่มันขัดกับอีก สาม คนที่ senior ที่ comment ให้ผม แต่ผมก็ช่วยไม่ได้ อันนั้นไม่ใช่งานผมนี่ ผมก็ตัดให้มันให้ลากเส้นให้มันเคลียร์ไปเลยว่าตัดออกไปว่างานผมก็คืองานผมที่เจ้านายสั่งมา อีก สาม คนพูดอะไร มันก็แค่เป็น comment เฉยๆ เขาเป็น senior ก็ตาม ผมไม่จำเป็นต้องทำตามเขาก็ได้ ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ย งานผมก็ง่ายขึ้นเลย แต่ก่อนที่จะรู้ตัวเนี่ยผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมเครียดด้วยอะไร ผมเครียดมาจากไหนบางทีผมเครียดแล้วก็ไปปรึกษากับเจ้านายสี่คนตรงนี้หมดเลย บางทีก็ยิ่งได้คอมเมนต์เยอะขึ้นยิ่งทำให้เครียดอีกแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าเครียดมาจากอะไร อะไรเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างอีกอันนึงนะครับที่ทำให้ผมอ่ะไม่แคร์กับสิ่งที่ไม่สำคัญ สิ่งที่ไม่สำคัญตัวอย่างอีกอันนึงก็คือการรับโทรศัพท์ <laughs> อันนี้คือฟังแล้วน่าจะทำให้ ผมอ่ะดูเป็นคนที่ดูไม่ดีก็จริงอันนี้ผมเข้าใจแต่มันช่วยไม่ได้ผมต้องทำ แบบนี้เพื่อ ทำให้ตัวเองกังวลน้อยลงการไม่รับโทรศัพท์เนี่ยมันทำให้ชีวิตสบายขึ้นเพราะว่าคุณไม่ได้มีภาระที่ต้องรับโทรศัพท์ไม่มีความกดดันที่ต้องรับโทรศัพท์ทางทางที่การที่ โทรศัพท์มันดังเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผมทำนะมันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาทำเนี่ยแต่มันกลายเป็นเป็นภาระของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะไม่รับโทรศัพท์เลยจนกว่าผมอยากจะไปติดต่อเขาหรือว่าผมรู้สึกว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องสื่อสารกันอะไรสักอย่าง การที่ไม่รับโทรศัพท์ไปประมาณสัก ห้าหก เดือนครึ่งปีเนี่ยมันก็ทำให้คนรอบๆผมอะเริ่มรู้ตัวว่าไอ้คนนี้เนี่ยโทรไปก็ไม่รับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ จะหาวิธีของเขาเองเพื่อที่จะติดต่อผมเพราะว่าอย่าลืมนะครับการที่มีคนโทรมาหาคุณเนี่ยมันเป็นโจทย์ของคนคนนั้นมันไม่ใช่โจทย์ของคุณมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่ต้องรับทุกสายนะครับคุณไม่รับทุกสายก็ยังได้เลยเพราะมันไม่ใช่โจทย์ของคุณเนี่ยโจทย์ของ เขาถึงจะเขาจะโทรมาหาคุณแปลว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่ทำยังไงก็ได้ที่ต้องให้ติดต่อคุณให้ได้คุณไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องรับสายเขาให้ได้เพื่อที่จะแก้โจทย์เขา อ่าอันนี้ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วก็กล้าที่จะไม่รับโทรศัพท์เนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยการโทร โดยเฉพาะเป็นเบอร์แปลกเบอร์ที่ผมไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยผมที่ที่ไม่ได้ไม่ได้จดเนี่ยผมก็ไม่รับ หรือถ้าเป็นจังหวะที่ไม่มีอารมณ์ที่จะคุยกับใครผมก็ไม่รับหรือถ้าเป็นคอลจากคนที่ผมคิดว่าไม่มีบทบาทที่จะคุยผมก็ไม่รับ เนาะซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของผมแล้วไม่ใช่ปัญหาของผมด้วยที่เขาไม่ได้คุยกับผม เนาะถ้าเขาอยากคุยกับผมจริงๆเนี่ยเขาก็มาหาผมเองแหละหรือเขาก็จะไลน์ทิ้งไว้แล้วก็ผมมีอารมณ์เมื่อไหร่ผมก็ตอบเขาหรือว่าเขาก็จะอีเมลเข้ามาหาผมในทางการผมจะได้ทำงาน ตามเวลาที่ผมอยาก ตอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆอ่ะมันทำให้ ผมอ่ะ บางมุมก็กังวลเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่าผมก็กลัวว่าคนอื่นจะมองผมไม่ดีหรือเปล่าแต่จริงๆว่าอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ต้องคิดเข้าไปอีกว่าจริงๆสิ่งที่คนอื่นเนี่ยมามองคุณไม่ดีหรือเปล่าคำถามอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถามไปก็เท่านั้นมันเป็นสิ่งที่ control ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณกังวลไปก็เท่านั้น คนอื่นจะมองคุณยังไงมันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วจริงๆก็มีตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่อยากแชร์แต่ผมไม่รู้ว่า เอาไปแชร์ได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเลิกกับแฟนนะครับผมผู้หญิงคนนี้ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะแต่เขาคร่าวๆก็คือว่าเลิกกับแฟนแล้วเขามาหาพวกเรามาเพื่อนในวงเพื่อนๆแล้วผมมั่นใจว่าคนหลายคนก็น่าจะเคยเห็นสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับผมมันตลกมาก เขาเลิกกับแฟนแล้วเขาก็มาบ่นว่าแฟนเก่ามีแฟนใหม่แล้ว แล้วไงนะ <laughs> คือเออแบบแค่นี้ยังรู้สึกเลยว่าแล้วไง <laughs> ก็ช่วยไม่ได้อะเขาก็มีสิทธิ์ของเขาที่จะมีแฟนใหม่ แต่เขาอาจจะเพื่อนผมก็บ่นว่าเฮ้ยมีแฟนใหม่เร็วไปหรือเปล่าแต่ความเร็วหรือไม่เร็วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้หรือเปล่า อันนี้คือมันก็เป็นโจทย์ที่อัดเลอร์ทำให้ผมคิด แทนเพื่อนผมเนาะว่ามันมันไม่ใช่โจทย์ของเพื่อนผมอะที่จะมาบังคับว่าแฟนเก่าจะมีจะคบคนใหม่หรือเปล่าหรือจะคบคนใหม่เร็วหรือไม่เร็วหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่อ่าเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วมันไม่ใช่สิทธิ์ของอ่าเพื่อนผมเนาะหรือเพื่อนผมก็มาบ่นว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาน่าจะทำอย่างนี้ เขาไม่น่าทำอย่างนู้น แฟนเก่าจะได้ไม่เลิกหรือแฟนหรือตอนเลิกไปฉันจะได้ไม่รู้สึกไม่ดีเท่านี้อะไรเงี้ย ก็บ่นเรื่องอดีตไปเรื่อยๆว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันย้อนเวลากลับไม่ได้อะคุณจะสมมุติไปทำไมว่าถ้าย้อนเวลากลับได้ก็มันไม่ได้อะคุณจะคิดไปทำไม เวลาตรงนั้นหรือความเครียดตรงนั้นเนี่ยมันก็เปลืองไปเปล่าๆเลยที่มันไม่ได้แก้ไขอะไร แต่ผมเข้าใจนะว่าการเลิกกับแฟนเนี่ยมันก็ hurt ในระดับหนึ่งแหละคือจิตใจเขาก็อาจจะ unstable ก็ได้พวกเราก็แค่อยู่ในฐานะเพื่อนสนิทก็รับฟังไปแต่ผมก็แอบคิดในใจว่าแล้วยังไงวะก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะก็คือถ้าเป็นเพื่อนรักกันจริงๆก็ควรจะบอก บ้างเนาะว่าเอ่อเวลาตรงเนี้ยมันก็ เสียเวลาเปล่าๆเนาะ <laughs> ก็ให้ลืมมันไปจะได้ move on ต่อเนาะเนี่ยมันถึงได้มีคำว่า move on แล้ว move on มันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันดีกับทุกคนที่เลิกกับแฟนอะไรเงี้ย ที่พูดมาถึงตรงนี้เนี่ยผู้ชมบางคนอาจจะคิดว่าการที่ไม่แคร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนที่นิสัยไม่ดีจะทำกันหรือเปล่าอันนี้ผมเข้าใจนะว่าถ้าทุกคนอ่ะ ถ้าถ้าบางคนอ่ะกังวลแบบนี้แต่จริงๆผมมองว่าการไม่แคร์ สิ่งที่ขอโคนะการไม่แคร์สิ่งที่ไม่จำเป็นที่ต้องแคร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ทุกคนจะไม่แคร์สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแคร์ แต่มันแค่ยากกันตรงที่ว่าแบ่งแยกระหว่างสิ่งที่จำเป็นต้องแคร์กับสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแคร์ แล้วโจทย์ของทุกคนเนี่ย มักจะแบบยุ่งกับใช้ชีวิตทุกวันแล้วก็เครียดไปเรื่อยๆแล้วก็เครียดมาจากการยุ่งแล้วก็ยุ่งไปถึงได้เครียดต่อ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นที่ต้องแคร์กับไม่จำเป็นที่ต้องแคร์แต่จริงๆถ้าคนเราหาเวลาสักสิบนาทีได้ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยแค่มาคิดว่าสิ่งที่ทำไปเมื่อวานมีอะไรที่ไม่จำเป็นหรือจำเป็นไหมหรือสิ่งที่กำลังจะทำวันนี้เนี่ยมีอะไรที่กังวลไม่อยากทำอึดอัดอะไรไหมแล้วมันจำเป็นไหมล่ะไม่จำเป็นไหมขนาดไหนอะไรเงี้ยแค่มันนั่งนึกสิบนาทีหรือห้านาทีก็ได้หรือหนึ่งนาทีก็ได้ดีกว่าไม่คิดนะครับแค่มาคิดดูเฉยๆว่า อะไรคือสิ่งที่จำเป็นกับไม่จำเป็นเนี่ยแค่นี้ชีวิตก็เบาขึ้นเยอะนะครับผมหรือบางทีถ้าชีวิตอาจจะไม่มีเวลาทุกวันก็เอาเป็นสัปดาห์ละครั้งก็ได้วันเสาร์วันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมามีอะไรที่ จำเป็นไม่จำเป็นไหมมีอะไรที่เป็นผลบวกไหมมีอะไรที่กังวลต่อไหม แล้วมันจำเป็นไม่จำเป็นมาขนาดไหนอะไรเงี้ยก็แค่มานั่งคิดครับผมเชื่อว่าคนส่วนมาก ไม่กระทั่งคิดมาก่อนเลยโดยเฉพาะผมเนี่ยผมไม่เคยคิดเลย ผมไม่เคยคิดว่ามันมีสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแคร์ด้วยด้วยซ้ำผมคิดว่าทุกอย่างที่อยู่รอบผมผมต้องแคร์หมดแต่จริงๆไม่ใช่นะครับก็ถ้าสมมุติมีโอกาสคราวหน้าผมก็อยากจะมาเล่าเรื่องนักจิตวิทยาอัดเลอร์คนนี้นะฮะอัดเลอร์เป็นนักจิตวิทยาที่ในวงสตาร์ทอัพเขาก็จะชื่นชมกันเพราะว่าเขามีหนังสืออันนึงที่ฝรั่งเขาแปลกัน หนังสือที่ชื่อว่า Courage of Dislike อะไรทำนองเนี้ย Courage of Being Disliked อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ก็คือในอนาคตถ้ามีโอกาสผมก็อยากมาแชร์นะครับสำหรับวันนี้ผม Taishi Hasegawa ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ